สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่มหานครรายวัน มหานครที่เต็มไปด้วยเรื่องของความเชื่อและมูเตลู แม่ดูไพ่กันหน่อยเป็นไงคะ วันนี้ดูสดใสนะคะ แต่คำพยากรณ์นี่ อย่างจี๊ดเลยค่ะ วันนี้เราจะมา พยากรณ์กันนะคะ ในวันที่ ยี่สิบ นะคะ วันที่ ยี่สิบ ตรงกับวันพฤหัสที่ ยี่สิบ นะคะ แรม สิบ ค่ำเดือน สิบเอ็ด นะคะ วันที่ ยี่สิบ แรม สิบ ค่ำเดือน สิบเอ็ด นะคะ วันนี้จัดเป็นวันธงชัยตามฤกษ์ของปฏิทินที่แจ้งเอาไว้นะคะ นั่นหมายความว่าถ้าคุณชอบฤกษ์สะดวกฤกษ์แบบว่าเป็นฤกษ์กลางๆ แบบเป็นวันดีๆ ก็เป็นวันนี้ได้เลยนะคะ วันพฤหัสที่ ยี่สิบ แรม สิบ ค่ำเดือน สิบเอ็ด วันนี้นะคะ ใครนักษัตรมะเมียกับนักษัตรชวดแหม่เบาๆกันหน่อยนะคะ เพราะเป็นวันที่วันมะเมียไม่ถูกกับชวดนั่นเอง วันนี้เราจะมาพยากรณ์กันนะคะ ในภาพรวมของคนเกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ เป็นดวงรายวันนะ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบเอกสารนิดนึง โอเค เราจะเริ่มพยากรณ์นะคะ กับคนที่เกิดวันจันทร์กันก่อนเลยนะคะ ในภาพรวมนะคะ ดวงมหานครรายวันวันพฤหัสที่ ยี่สิบ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้นะคะในรูปแบบของการทำงานระมัดระวังภาพรวม การใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าการแย่งผลงานเราหรือว่าการเอาผลงานที่ดีไปทำแล้วปล่อยให้ผลงานที่มันไม่ดีอ่ะตกมาเป็นของเราต้องระมัดระวังเรื่องของ การ แย่งชิงงานนะคะ การฉกฉวยผลประโยชน์ในที่ทำงานเกิดขึ้น แล้วเรากลายเป็นว่าเป็นผู้ถูกกระทำโดยคนสนิทมิตรสหายคนใกล้ชิดที่เราคาดไม่ถึงบรรยากาศการงานนะคะ ต่อมาค่ะบรรยากาศเรื่องของการเงินสำหรับคนวันจันทร์นะคะ วันนี้ อาจจะเต็มไปด้วยเรื่องราวของ การการเงินที่มันยังคงไม่สามารถคลี่คลายปัญหาได้ในภาพรวมนะคะ ยังคงเป็นกำแพงที่สูงสำหรับการที่จะปลดหนี้ปลดสินนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่คุณพยายามที่จะแก้ไขรูปแบบการวางแผนการเงินนะคะ แต่ถือว่าเป็นการลงมือที่ดีค่ะ เริ่มศึกษา เริ่มวางแผนการเงิน เริ่มวางแผนการที่จะปิดหนี้นะคะ เริ่มวางแผนในเรื่องของการใช้เงินนะคะ แล้วก็จะมีเกณฑ์ในดวงของการใช้เงินในการรีโนเวทบ้านสร้างบ้านด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ บรรยากาศของคนวันจันทร์ในภาพรวมของความรักนะคะ คนโสดก็ยังคงโสดอยู่นะ คนที่เป็นความรักแบบคู่รักสามีภรรยาบอกเลยวันนี้อาจจะมีเรื่องของการแบบคุยกันไม่ค่อยเข้าหูงัดข้อกันบ่อยหน่อยนะคะ ด้วยเหตุและผลของกันและกัน แต่ก็ถือว่าสูสีค่ะ ต่างคนต่างมีเหตุมีผลก็เรียกว่าลิ้นกับฟันนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็ต้องระมัดระวังคำพูดค่ะ ต่อมาค่ะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ คนวันอังคาร สวัสดีคนวันอังคารดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบ นะคะ วันพฤหัสที่ ยี่สิบ คนวันอังคารบรรยากาศด้านการงานวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ เรื่องราวดีๆของการงาน ไม่ว่าจะเป็นการได้เป็นตัวแทน การได้เป็น เอ่อ ได้การยอมรับจากเพื่อนฝูงนะคะ การประสบความสำเร็จในที่ทำงาน การเป็นจุดเด่น การเป็นจุดพีค การเป็นคนเด่นคนดังในแวดวงในเรื่องของการทำงานจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณโดดเด่นมากๆค่ะ ด้วยศักยภาพและความพร้อม บรรยากาศการงานไปในทิศทางที่ดีมากๆในวันนี้นะคะต่อมาค่ะ คนวันอังคารบรรยากาศด้านการเงินถือว่าดีมากๆ วันนี้อาจจะมีข้อแลกเปลี่ยนข้อเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการเงินยื่นหมูยื่นแมวเกิดขึ้นน่ะนะคะ รวมถึงวันนี้อาจจะเป็นวันที่มีดวงอุปถัมภ์เรามีเสน่หากับเรามีคนให้เงินเราด้วยนะคะ ดังนั้นคุณวันอังคารวันนี้เป็นวันที่งานเด่นรับทรัพย์ตลอดเวลามีคนเมตตามีคนชอบเราได้ลาภปากได้ลาภลอยในเรื่องของการเงินการทองนะคะ แล้วก็มีคนอยากจะอุปถัมภ์เราด้วย ดังนั้นนะคะคนที่โสดอยู่ระมัดระวังพวก คนโสดต้องระมัดระวังพวกหัวงูนะคะ เพราะเขาอยากจะ อยากจะมาอุปถัมภ์เราโดยเฉพาะเลยนะคะ ต่อมาค่ะในในบรรยากาศของความรักนะคะ คนโสดอย่างที่บอกค่ะ จะมีพวกเจ้าชู้ไก่แจ้มาอยากจะอุปถัมภ์เราหรือว่ามาส่งเสียเราเป็นบ้านหลังที่สองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ระวังข้อเสนอตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ คนวันอังคาร ภาพรวมคู่รักคู่แต่งงานวันนี้กลืนไม่เข้าคายไม่ออกค่ะ คนที่เป็นคู่รักกับคู่สามีภรรยา เพราะว่าวันนี้มันมีอาการเหม็นหน้าเหม็นบูดเบื่อหน่ายซึ่งกันและกันนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเหม็นหน้าเหม็นบูดก็อยู่กับมือถืออยู่กับลูกก็เล่นเกมไป คู่รักก็ต่างคนต่างทำอะไรไป จะได้ไม่ต้องมานั่งมีปัญหากันนะคะ ต่อมาค่ะ ดวงของคนวันพุธนะคะ คนที่เกิดวันพุธดวงรายวันประจำวันพฤหัสที่ยี่สิบนะคะ คนที่เกิดวันพุธบรรยากาศด้านการทำงานวันนี้นะคะ อาจจะคุณอาจจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วงานที่ได้รับมอบหมายถือว่าเป็นงานที่ดีใครๆก็อยากได้ แต่เชื่อไหมไม่มีใครช่วยคุณเลยและแถมจะนินทาคุณด้วยว่าสิ่งที่คุณได้มาเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณน่ะเข้าหาเจ้านายไปขอเจ้านาย ดังนั้นนะคะ จะมีคนอิจฉาในที่ทำงาน คนวันพุธต้องระมัดระวังนะคะ แต่คนวันพุธเป็นคนไม่กลัวใครค่ะ เพราะฉะนั้น เป็นคนที่ กล้าหาญสง่าผ่าเผยไม่นินทาลับหลัง ถ้ามาพูดต่อหน้าก็จะตอบกลับตรงๆ ดังนั้นบรรยากาศการทำงานนะคะ คนพุธ โดดเด่นมากๆ ได้ผลงานชิ้นโบแดง ได้รับการยอมรับจนคนอิจฉาค่ะ ต่อมาค่ะ บรรยากาศด้านของการเงินกันบ้าง วันนี้คนวันพุธค่ะ คุณอาจจะมีลาภลอยจากเด็กนะคะ การตั้งครรภ์ การคลอดบุตร หรืออะไรก็ตามตัวเลขที่เกี่ยวกับเด็กเบบีเด็กทารกเนี่ยค่ะ จะนำมาซึ่งโชคลาภให้กับคุณนะคะ แล้วก็การเงินจะมีเรื่องของข่าวดีเรื่องของการเงินใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ จากการปันหุ้น จากการถูกรางวัลนะคะ หรือว่าจากการที่คุณเคย เอ่อเคยให้ใครยืมเงินแล้วลูกหนี้เอาหนี้มาคืนถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆของคนวันพุธนะคะในด้านการเงินจะได้ข่าวดีในเรื่องของการเงินวันนี้ค่ะต่อมาค่ะคนที่เกิดวันพุธบรรยากาศในเรื่องของความรักความรักนะคะคนโสดนะคะวันนี้คนโสดค่อนข้างใจแข็งใจเด็ดใจเดี่ยวใครมาจีบก็ไม่สนใจมีความสุขกับการใช้ชีวิตโสดเพราะว่าไม่อยากให้ตัวเองต้องทุกข์เพราะเป็นคนเอาจริงๆคนโสดน่ะเอาความเข้มแข็งบดบังคือตัวเองกลัวที่จะรักเพราะรักแล้วมักจะเจ็บเสมอก็เอาเป็นว่าโสดไปก่อนแล้วกันนะคะคนที่เป็นคู่รักนะคะเรามาระวังการตั้งครรภ์นะคะคนที่เป็นสามีภรรยาที่แต่งงานแล้ววันนี้เป็นความสุขความชื่นมื่นนะคะมีความสุขรายล้อมเลยครอบครัวสุขสันต์นะคะลูกนำพาข่าวดีเรื่องดีๆความน่ารักเข้ามาสู่ครอบครัวเป็นครอบครัวที่ดีและมีเกณฑ์ที่จะเซอร์ไพรส์อะไรซึ่งกันและกันระหว่างภายในครอบครัวหรือจะมีเกณฑ์ที่จะไปเที่ยวทริปใหญ่ๆเกิดขึ้นในอนาคตด้วยค่ะต่อมาค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีดวงรายวันวันนี้นะคะตัวเลขมงคลนะคะจะอยู่หน้าปกคลิปนะคะดูนะคะจะมีเลขไพ่ยิปซีนะคะแล้วก็เลขพลังวันก็ไปดูตรงนั้นนะคะคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะเรามาดูสถานการณ์การงานกันก่อนวันนี้แหมติดเบรกการงานมากๆเลยทำอะไรก็ติดติดขัดขัดงานที่ส่งไปก็อยู่ดีๆก็ดีเลย์รอคำตอบว่าจะได้วันนี้อ้าวก็ขอเลื่อนทุกอย่างมีการเลื่อนทุกอย่างมีการรอไปหมดดังนั้นคนวันพฤหัสวันนี้งานไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ไปไหนก็ติดขัดรถขับรถหลงติดต่อธุรกิจธุรกรรมมันเกิดความหงุดหงิดในใจไปหมดเลยเขาเรียกว่าผิดความคาดหมายอย่างที่ตั้งใจไว้นะคะต้องระมัดระวังบรรยากาศตรงนี้ด้วยนะคะต่อมาบรรยากาศในเรื่องของการเงินนะคะการเงินของคนวันพฤหัสบดีวันนี้นะคะบางดวงชะตาเขาเรียกว่าปลงได้กับเรื่องของการเงินก็พยายามปิดหนี้ปิดสินพยายามจะไม่ผ่อนของใหม่การเงินวันนี้จึงเป็นในรูปแบบของการเข้าใจว่าตัวเองจะต้องวางแผนยังไงเพื่อเริ่มต้นปีใหม่คือมองข้ามช็อตไปแล้วนะว่าจะต้องปิดหนี้ให้ได้ภายในสิ้นปีนี้บางอย่างหรือว่าต้องปกให้ได้เกินครึ่งนะคะแล้วคนวันพฤหัสนะคะบรรยากาศการเงินอาจจะมีเกณฑ์ได้ทำบุญนะคะทำบุญที่เป็นกุศลและทำบุญเกี่ยวกับงานศพเกิดขึ้นด้วยนะคะต่อมาค่ะ บรรยากาศด้านความรักนะคะคนโสดยังคงเงียบเหงานะคะชีวิตยังคงไม่ได้มองหาใครไม่ได้อยากจะมีความรักในเวลานี้คือปิดกั้นตัวเองอยู่แล้วนะคะส่วนคนที่มีคู่นะคะบรรยากาศก็วันนี้ก็คือต่างคนต่าง ใช้ชีวิตอย่างปกตินะคะมีการปลงกับชีวิตแล้วก็บางครั้งก็รู้สึกว่าเออคนนี้ใช่หรือไม่ใช่มีการแบบทบทวนความรู้สึกเกิดขึ้นอันนี้คู่รักต้องระวังนะคะถ้าทบทวนออกมาดีก็คือคบต่อทบทวนออกมาไม่ดีก็จะเป็นปัญหาในใจนะคะต่อมาคนวันพฤหัสในกลุ่มของคู่แต่งงานวันนี้จะเป็นวันที่เหงาเหงาเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามันมันเป็นการใช้ชีวิตที่เป็นรูทีนที่มันซ้ำซากมันไม่ได้มีความหวือหวาไม่ได้มีอะไรมันก็เลยรู้สึกแบบเออมันก็เป็นแบบนั้นเหงาเหงาว้าเว ก็ปกติมันก็ หัวเราะก็หัวเราะเรื่องเดิมๆคุยกันเรื่องเดิมๆมันจะเป็นบรรยากาศประมาณว่าซ้ำๆเดิมๆนะคะต่อมาค่ะ ดวงรายวันวันนี้ของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ภาพรวมนะคะในเรื่องของการงานวันนี้แหม การงานมีการ มีนายเรียกติดตามข่าวในเรื่องของงาน ทบทวนงานตรวจเช็คงาน มีการเขาเรียกว่ารีเช็คงานเกิดขึ้น หรือมีการทวนซ้ำมีการตรวจสอบให้รัดกุมเกิดขึ้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆของระบบงานนะคะ วันนี้ระบบงานการผิดพลาดจะน้อยมากเลยถึงไม่มีเลยนะคะ บรรยากาศคนวันศุกร์จึงทำงานอย่างมีความสุข แล้วก็สบายๆชิลๆมากๆค่ะในวันในวันดวงรายวันวันนี้นะคะ มาในภาพรวมนะคะของดวงการเงินกันบ้างนะคะ คนวันศุกร์ดวงการเงินวันนี้มีการจุดประกายอะไรใหม่ๆที่มันมอดไหม้ไปแล้ว อยากมองหาอาชีพเสริม มีลู่ทางในการทำยังไงให้เกิดช่องทางการเงินเกิดขึ้น มีความคิดในเรื่องของการเงินนะคะ และก็ข่าวสารอะไรที่เกี่ยวกับการเงินที่มันเงียบหายไปที่คุณรอคอยคำตอบ หรือว่ารอการเจรจาหรือรอฟังข่าวการเงินจากใครอยู่ จะได้รับการติดต่อกลับในวันนี้นะคะ การเงินของคุณดูเหมือนมันไม่ดี วันนี้จะเป็นวันที่การเงินกระเตื้องขึ้นดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีมีความหวังมีแสงสว่างแห่งการเงินเกิดขึ้น และอาจจะได้รับสารับข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วยนะคะ บรรยากาศด้านความรักค่ะ ภาพรวมคนโสดนะคะ ก็ยังคงเงียบเหงาเหงาในใจยังคงหาคู่ที่ถูกใจไม่ได้นะคะ ส่วนคนที่ เป็นคู่รักนะคะ คู่รักกับสามีภรรยา คู่รักถ้อยทีถ้อยอาศัย น่ารักดูแลเอาใจใส่กันดีมากๆเลยนะคะ และในขณะเดียวกันคู่แต่งงานก็ถือว่าเป็นการจุดเชื้อไฟเชื้อเชื้อไฟแห่งราคะ วันนี้อาจจะมีอารมณ์แบบอยากจะกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันเป็นพิเศษนะคะ เขาเรียกไฟราคะมันขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะบรรยากาศของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ดวงรายวันรายวันมหานครนะคะ วันนี้นะคะ คนวันเสาร์สถานการณ์ด้านการงานนะคะ ไปในทิศทางที่เออเขาเรียกว่าต้องมีคนมาช่วยแล้วแหละ งานจะมีปัญหาแต่คุณโชคดีนะคะ จะมีทีมเวิร์ก เข้ามาช่วยทำให้ทุกอย่าง ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี คุณกำลังติดในเรื่องของอุปสรรคบางอย่างทีมเวิร์กเพื่อนร่วมงานจะเข้ามาช่วย ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ และช่วงนี้เรามาระวังงานนะคะ ที่มัน มันถูกดองเอาไว้ มันจะกลายเป็นงานที่มีปัญหา คุณทำคนเดียวไม่ได้ บรรยากาศครั้งเนี้ยคุณต้องรบกวนขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานจากเจ้านาย รับรองว่าผ่านไปได้แน่นอนค่ะ ในบรรยากาศของการเงินกันบ้าง วันนี้คนวันเสาร์นะคะ การเงินคนวันเสาร์ไปในทิศทางที่เตรียมรับข่าวสารข่าวดีเรื่องของการเงิน ข่าวดีเรื่องของการลงทุน ข่าวดีเรื่องของการที่คุณจะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรเกี่ยวกับการเงิน มันจะเป็นข่าวดีทั้งหมด คุณรอข่าวสารในเรื่องของการเงินจากที่ใด จากสถาบันการเงิน จากลูกหนี้ จากเจ้าหนี้ คือรออะไรที่เกี่ยวกับการเงิน วันนี้จะได้รับข่าวสารการเงินทั้งหมดที่เกิดขึ้น เป็นการเคลียร์ เป็นการจัดการ แล้วก็เป็นการปลดล็อก แต่ว่าทุกอย่างที่เข้ามาเป็นข่าวในด้านการเงินวันนี้ หรือ เอกสารที่เข้ามาเรื่องของการเงินวันนี้คุณต้องแก้ไขมันนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เป็นปัญหา อ่า มันมีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวที่เป็นปัญหา ถ้าเป็นปัญหาต้องอาศัยผู้อื่นช่วยในการแก้ไขนะคะ สถานการณ์การเงิน ต่อมาค่ะ บรรยากาศด้านความรักนะคะ คนโสดนะคะ ยังคงเจ็บช้ำน้ำใจ เขาเรียกว่าอารมณ์ความรู้สึกยังคงกลัวความรักครั้งต่อไป แม้จะผ่านไปแล้วนาน หรือว่ามันมันยังติดตาตึงใจอยู่ มันยังคาใจอยู่ เพราะฉะนั้นก็เยียวยาตัวเองก่อนแล้วกันให้แข็งแรงก่อนแล้วค่อยมองหาความรักนะคะ ในส่วนของคู่แต่งคู่คู่รักนะคะ ในกลุ่มของคู่รักแฟนกันเนี่ย เป็นคู่กันแบบเนี้ย ก็จะมีมุมมองในเรื่องของการที่ว่าวันนี้เราอยากไปทำอะไรดี อยากไปเที่ยวหรืออยากไปไหนด้วยกันดี เป็นเรื่องของการวางแผนการเที่ยวค่ะ ส่วนคู่แต่งงานนะคะ วันนี้จะมีเกณฑ์ในเรื่องของความไม่ไว้ใจเกิดขึ้น มีการทะเลาะกัน มีการประชดประชันกันเกิดขึ้น เพราะว่ากลัวว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะปันใจหรือเจ้าชู้หรือมีใครมาเกาะแกะมันก็กลายเป็นปัญหาของครอบครัวได้ค่ะ ต่อมาค่ะบรรยากาศของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์ดวงรายวันประจำวันนี้นะคะ คนวันอาทิตย์ภาพรวมนะคะ บรรยากาศการงานวันนี้เป็นวันที่ทุกอย่างเคลียร์จบนะคะ การงานเคลียร์ใส ทุกอย่างเคลียร์บัญชีเคลียร์ธุรกิจธุรกรรมด้านของการงานของคุณหน้าที่การงานทุกอย่างเคลียร์ คุณทำได้เต็มที่ที่สุด วันนี้จะเป็นวันที่สบายใจที่สุด สบายใจในที่นี้คือทุกอย่างมันเข้ารูปเข้ารอยในเรื่องของระบบการทำงาน ปัญหาถูกการสะสางนะคะ ข่าวดีเรื่องของการทำงานเข้ามา แล้วก็คุณสบายใจมากๆในวันนี้แบบบอกไม่ถูกนะคะแสดงว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้การ control ของคุณอย่างอย่างตรงไปตรงมาและตรงตามแผนการ และคุณรับมือได้ทุกเส้นทางทุกช่องทางจึงทำให้คุณสบายใจ ต่อมาค่ะบรรยากาศของคนวันอาทิตย์ในเรื่องของการเงิน การเงินวันนี้นะคะ ระมัดระวังคนที่จะเข้ามาหลอกล่อคุณพวก call center นะคะ หรือคนที่หว่านพืชแล้วหวังผลกับคุณ หวังผลประโยชน์กับคุณ เอาอะไรมาล่อคุณให้คุณติดกับ ต้องระมัดระวังสถานการณ์นี้เกิดขึ้นกับคนวันอาทิตย์นะคะ เอาของถูกมาล่อหลอก เอาอะไรอย่างเงี้ย เชื่อไหมคุณวันอาทิตย์ สมมติว่าไอ้สิบทับสิบ สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง เซลล์อะไรเงี้ยหลอกล่อคุณได้หมดเลย ดังนั้นระวังบรรยากาศของการหลอกล่อด้วยการลดราคาป้ายเซลล์กระหน่ำ summer sale discount อะไรบางอย่าง หรือแม้กระทั่งพวกแก๊ง call center มิจฉาชีพ ต้องระวังไม่มีของถูก และไม่มีของดีในราคาถูกมากๆ ไม่มีนะคะ ต่อมาค่ะบรรยากาศความรักของคนวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์ค่ะ คนโสดแสวงหาพระธรรม อยากอยู่นิ่งๆ อยากนั่งสมาธิ อยากศึกษาทางโลกทางธรรม มันก็เลยเป็นความว่างเปล่าในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็คนที่เป็นคู่รักแบบทั่วๆไปคู่รักนะคะ ก็ยังคงแบบอยากได้ให้ให้แฟนเราซื้อของนู่นนี่นั่นให้ ช่วยแฟนเรานะ คืออยากได้อะไรจากแฟนมากหน่อยในช่วงนี้ อย่างวันนี้ก็จะงอนมากหน่อยแบบว่าแฟนทำไมไม่ซื้อนี่กินทำไมไม่เอาไอ้นี่กิน คืออยากได้จากแฟนมากๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะในเรื่องของ คู่แต่งงานคู่สมรสอะนะคะ นั่นหมายความว่าคนวันอาทิตย์เนี่ยวันนี้ก็เป็นวันที่น่ารักอาจจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับคู่สมรสของเราอะนะคะ ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมเป็นข่าวดีที่เขาจะนำมาให้ ก็เป็นเรื่องดีๆค่ะ การเงินดีๆ ข่าวสารดีๆ การท่องเที่ยวดีๆ เป็นความสุขของครอบครัวที่เขาจะนำข้อความข่าวสารสิ่งที่เขาได้รับมาเซอร์ไพรส์เราในเย็นนี้ค่ะ อันนี้คือภาพรวมดวงรายวันนะคะ รายวันมหานคร ภาพรวมทั้งหมดของคนเกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบ นะคะ วันนี้เป็นวันธงชัย เลิกเฟ้น เอ่อ เขาเรียกว่าเลิกดีที่เลือกเฟ้นมาอย่างดีที่สุดแล้วนะคะ ก็ใช้เลิกสะดวกตามปฏิทินก็อยากจะเปิดกระเป๋าสตางค์อยากจะทำอะไรได้หมดค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ